สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอปพลิเคชัน twitter นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีการตั้งค่าบัญชี twitter ของเราให้เป็นแบบส่วนตัวกันนะคะ ถ้าเราตั้งค่าแล้วจะเป็นรูปกุญแจแบบนี้นะคะ การนี้จะเป็นวิธีการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวเพื่อป้องกันบุคคลอื่นนะคะ ที่ไม่ใช่ผู้ติดตามของเราเข้ามาส่อง twitter ของเรานะคะ ดังนั้นถ้าหากว่าเราตั้งค่าแบบนี้ผู้ที่จะเห็น twitter ของเราได้ก็คือคนที่ติดตามเราเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการตั้งค่ากันเลยค่ะ อย่างแรกเลยให้เพื่อนๆเข้ามาที่แอป twitter นะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ ในส่วนหน้าหลักของบัญชี twitter ให้มาที่รูปโปรไฟล์ของเราตรงนี้ หน้านี้ให้เราเลื่อนลงมานะคะ แล้วก็มาเลือกที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวตรงนี้ค่ะ ในหน้าการตั้งค่า เราจะเห็นรูปโลกตรงนี้ ให้เรามาเลือกที่ความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยนะคะ ในหน้านี้เราจะเห็นตรงนี้กลุ่มเป้าหมายและการแท็กให้เรามาเลือกตรงนี้เลยค่ะ เราจะเห็นตรงนี้ใช่ไหมคะ ป้องกันทวิตของฉันเฉพาะผู้ติดตามในปัจจุบัน และผู้คนที่คุณอนุญาตในอนาคตเท่านั้นที่จะสามารถเห็นทวิตของคุณได้ ให้เรามาเปิดนะคะ เป็นการเปิดตั้งค่าความเป็นส่วนตัวของบัญชี twitter ของเรานะคะ เดี๋ยวเราย้อนออกไปนะคะ ย้อนออกไปนะคะ ย้อนออกไปที่หน้าหลักเลยค่ะ แล้วก็ให้เรามาคลิกที่รูปใหม่นะคะ ตอนนี้ยังไม่ขึ้นรูปกุญแจให้เราใช่ไหมคะ ถึงแม้ว่าเราตั้งค่าความเป็นส่วนตัวแล้วก็ตามค่ะ พอดีว่าระบบเขาอาจจะช้า ให้เราปิดบัญชี twitter ออกไปก่อนนะคะ แล้วก็มาเข้าใหม่ มาที่รูปโปรไฟล์ของเราเหมือนเดิมค่ะ ตัวรูปกุญแจก็จะขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ เท่านี้ค่ะเพื่อนๆก็สามารถที่จะตั้งค่าความเป็นส่วนตัวให้กับบัญชี twitter ของเราแล้ว คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า เกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ